เราต้องปิดตาตักเงินให้ได้ค่ะจะมีแบงค์ห้าร้อแบงค์ร้อยแบงค์ยีแล้วก็แบงค์งปอแคอมนะคะอีกอย่างคือบวัวเป็นกรรมการไงบวัวก็สามารถที่จะยกย้ายเงินได้ใช่ง่ายงเราเซ็เกมนี้มาเพื่อให้เด็กเอาได้แล้วก็อุปกรณ์ในการใช้ตักก็คือพร้อมหรือยังทุกคน ก่อนที่จะเริ่มนะคะวันนี้จะมีแค่คนแข่งขันมีแค่4คนนะ1 2 3 4 2> หยิบฉลากกันะคะว่าใครจะได้เป็นคนตัดเล่นก่อนนะคะจะรับอยากได้อเนียได้ไหมอายยังไไ,ไ,ได้เลขอะไรเลขหนึ่งโอเคแต้ตันสองครับสองน้องพาย4ตัวซสามครับอ่ะโอเคเรามาเริ่มเกมี้ยกันทุกคนพี่พี่ทุกคนอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจได้อยู่ตรงนี้เป็นกองเชียร์เป็นกองเชียร์ให้น้องเๆมาอยู่กลางๆให้น้องอยู่กลางกลาง เราจะให้ตะหลิวไปหนึ่งอันแล้วก็ปิดตาลูกไงไหมปิดแล้วนะคะปิดแล้วนะคะอย่าแน่นเกินนะน้องเจ็บนะเปิดน้องก็เปิดตักไม่ได้หรอก <Okay. S 2> แล้วก็เราจะจับเวลาหนึ่งนาทีนะคะโอเคแป๊นนึงนะรอเวลาเริ่มเริ่มเลยไลย ตอนนี้ยังใหม่ก็แฮปปี้กับเงินลมากเห็นนี่ว่าอะไรไโอเคอ่ะพร้อมไหม แบงค์ปอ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 ปแบงค์ป๊อปร้อยยสบร้อยิบร้ยหกสิบได้ร้อยอยี่สีบเอาไปทำบุญครับแม่ใจหรอเอาไเอาเงินไปทำอะไรไปทำบุญู่แเพื่อนะเอออาไปให้แม่อให้แม่โอ้โหูกเองนักเกรงพอ เลขอะไรครับศูนเออนี่เลขอะไรครับนิ้วกลางโอ้ยเลยนิ้วกลางแห็นิ้วชี้อ่ะโอเคทุกคนขยับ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 จับเวลาหนึ่งนาทีเริ่ม อียเลยขี้เลยเฮ้ยไม่ขี่กองแล้วนี่อกสการ์400แล้วนะออสการ์400เลยนะเป็นรากของเนาะ ไม่ใช่เอออันนั้นเหรออะมานับร้อยมันก็ระยะสุดเลยดีสสเปเชียลของบัวโอ้ยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพูดเองนะวันนี้นะคะเดี๋ยวเป็นรอบของพี่บัวแล้วนะแต่ว่าเราจะให้พี่บัวตักนะคะโอเคสามสองหนึ่งหนึ่งสอง ให้โอกาสให้โอกาสักได้ครั้งเดียวไปมานั่งครั้งเดียว 1..2.. ึตักเฮ้ยเอาตักให้ได้ใบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก็ได้ให้ไดใบนึงไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่ได้เอาเอาใบเดียวเลือกสิโอ้โหโอเควูาอะไรหนึ่ง คนนี้เยอะสุด400ค่ะโอเคเแค่450แหละแค่450ขอบคุณเด็กเป็นตําแหน่และถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้บัวด้วยติดตามผู้ทางทางนี้เพศผู้ทางนี้ที่ติศทางนี้ทุกคนไว้เจอคลิปหน้าค่ะ